สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะก็อยู่กับเราที่ช่อง
ะ Brianna's Secret ค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็มาเข้าครัวกันค่ะ Daddy นะจะมาสอนพี่บีทำเมนูนี้ค่ะ เป็นเมนูที่พิเศษมาก ชื่อเมนูอะไรคะ
Old Bay Steamed Shrimp.
โอ
ว้าว ก็คือ้การนำกุ้งเนี่ย ไปนึ่งแล้วก็ใส่ด้วยผงนี่เลยค่ะ
นี
โอนเบ
่
โอเค ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
Old Bay
อ่า มีผงโอนเบ ซื้อได้ที่ไหน Daddy
ซื้อจาก Tops และ Lotus
ใช่ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ กุ้งนะคะ
กุ้ง
อันนี้เขาจะต้องเป็นไม่ใช่กุ้งแม่น้ำนะ อ่า เป็นกุ้ง เป็นกุ้งอะไรนะพี่ฝ้าย เอ๊ะ พี่ฝ้ายไปไหน
กุ้งขาวค่ะ
อ๋อ กุ้งขาว อ่า โอเค เราก็จะมีกุ้งขาว มีโอนเบนะคะ แล้วก็มีน้ำส้มสายชู นี่ มันจะได้ไม่คาวใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยค่ะว่าทำยังไงพี่บีดูดีๆนะ เพราะว่าวันหนึ่งที่พี่บีไปต่างประเทศ หรือต้องอยู่คนเดียวอาจจะต้องเป็นเชฟทำอาหารให้ตัวเองกิน
อืม
อ่า โอเค ขั้นตอนแรกเราต้องมีซึ้งใช่ไหมพี่ฝ้ายหม้อซึ้งหม้อ
อะไรคะใครซึ้งคะ
อัน อันนี้เขาเรียกซึ้งเนาะ
ใช่ค่ะซึ้งซึ้ง
เออแล้วเราก็ใส่น้ำก่อนนะใส่น้ำนี่
โอเค
โอเค ใส่แค่นี้ไม่ต้องใส่เยอะ
น้ำ ใส่นิดหน่อย ใช่ใช่
ใส่นิดหน่อยอ่าปึ๊บประมาณนี้นะคะ
โอเค
ก็ตั้ง
then
อ๋อใส่ที่บีดูไว้นะ อันนี้น้ำส้มสายชูภาษาอังกฤษว่า
น้ำส้มสายชู
ไม่ใช่ ภาษาอังกฤษ
เอ่อ vinegar
ใช่ vinegar นะคะ ใส่เยอะไหมอะ Daddy ใส่นิดหน่อยแค่นิดเดียวแค่ตรงไว้ตรงนี้
นิดหน่อย
กะพอประมาณ
ใช่
กะพอประมาณ
just just นิดหน่อย
อ่าโอ้โห
แต่เมื่อกี้ไม่นิดหน่อยนะรอบสอง
Okay. Okay, you ready?
อ่า เสร็จแล้ว
And
อ๋อแค่นี้เลย
yeah.
ง่ายมาก
ง่ายมาก
โอ้โห พี่ฝ้ายตอนแรกเราก็ จะจะซื้อกันทุนเต็มแล้ว
Okay, Bree,
Yes.
นะ
put some Old Bay.
อ๋อนี่
How much?
เขาก็ต้องใส่โอนเบเข้าไปแบบนี้
แล้วมันไม่รั่วลงรูเหรอคะ
เออ Daddy เราต้องเอาอะไรมาใส่ไหมมัน it's gonna be on my counter นะ
Hmm? It's okay.
ใส่อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เป็นไร
Uh,
ได้ไงหนูก็ยังบอกว่ามันลง แล้ว
okay, okay.
อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามามาตรงนี้กันนะทุกคน เราก็จะโรยผงนะคะ ผงโอนเบเนี่ยแหละกลิ่นมันก็จะเป็นคล้ายๆกลิ่นเครื่องเทศแหละโรยลงไป
หอมมากค่ะ
หนู ชอบใช่ไหม
Add some more. Add some more shrimp.
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่คนนี้
อืม
ทุกคนในบ้านชอบ
ทุกคนในบ้าน
It tastes it tastes like um มันเผ็ดนิดนึง
ชอบ
นิดนึง แต่มันไม่ได้มันไม่ได้แบบว่าเค็มมาก
ไม่ได้เผ็ดเกิน พอดีพอดี
ใช่ใช่
แต่มันก็อยู่ที่ว่าเราใส่เท่าไหร่ด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่พอ
ซึ่งไม่พอ
แต่ว่าหนูคิดว่าที่มันแบบดีคือว่ามันมี after taste
อ๋อ
kind of like that like smoky
อ่า ไปแปลกันเอาเองนะคะ after taste นะคะอ่าเสร็จแล้วใส่เข้าไปอีกนะคะ
โอเค
เป็นผงโอนเบนะคะ อ่า
โอเค
ใส่เยอะมาก
แล้วก็ง่ายๆเลยทุกคนติดเตา
เสร็จแล้ว
อะไรนะ
เอ้ยใช่ไหมอุ้ยว่ะ
เสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จเอาแล้วกุ้งที่เหลือตรงนี้ทำยังไงอะ
Um,
รอบรอบต่อไป
ไม่พอ
อ่า next next next
Next round
next round รอบต่อไป
เขาบอกแล้วว่าซึ้งไม่พอ
ถึงไม่พอ ซึ้งน้อยไปนิดนึง
ซึ้งน้อยไปนิดนึง
เออ ซึ้งน้อย อ่ะ ปิดฝา ปิดฝานะคะ เออ ปิดฝา
เวลาทุก
Daddy ทิ้งไว้กี่นาทีคะ
อ่าประมาณแปดนาทีถ้ามีมีกุ้งหน่อยแต่มีกุ้งเยอะมีหน่อย
อ๋อ สิบนาที
อืม
คนคน
ใช่แต่ like ผสม
อ่าแล้วก็ประมาณทิ้งไว้น่าจะมาสิบนาที
อ๋อ
ถ้ากุ้งเยอะกว่านี้นะคะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะ ว่าผ่านไปแปดนาทีเราจะเป็นยังไง
หอม
นี่นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บของเรานะคะ น่ากินมาก ระหว่างที่เรานะคะ รอกุ้งสุกพี่บีจะทำอะไรคะ
Um, cocktail sauce
อ่า มีส่วนผสมของ ketchup กับ
ketchup แล้วก็วาซาบิค่ะ
แค่นั้นเลย
ใช่ จริงๆ cocktail sauce ต้องใช้ was it like horse
Horseradish.
อ๋อแต่เราไม่ม
horseradish แต่ว่าในวาซาบิปลอม
ี อ๋ออ๋อ
เขาก็จะใช้ horseradish
อ่าก็คือใช้วาซาบิแทนได้
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ข้างๆเรานะคะ ก็จะมีพี่ฝันนะ
แมงกะพรุนค่ะ
มีเพลงกับพูนอันนี้เมนูหมูกระทะ
ใช่
โอเค
โอเค
มาขั้นตอนแรกคือ บีบ
บีอูบีบ
วาซาบินะคะ ลงไปในถ้วย
ฮึบมามาใส่นี้
แล้วแล้ว มันจะน้อยหน่อยเพราะเราไม่ค่อยมีนะ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากเผ็ดมากเราก็ต้องไม่ต้องใส่เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะโอเค
อยู่ที่อยู่ที่เราชอบ
ต่อไปก็ใส่ ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ อ่าซอสมะเขือเทศเขย่าได้ไหม daddy
มีขวดใหม่
อ่า daddy ช่วยหน่อยโอ้เหมือนไปโกรธใครมา Can you help
แป๊บนึงค่ะ
อันนี้นะคะ ช่วงพ่อลูกเข้าครัว อันนี้ขวดใหม่มันจะออกยากหน่อยนะทุกคน
เย้
เย่ได้แล้ว แล้วแค่นี้เลยเหรอ
อีกอีก
อีกอีก
ให้เป็นซอส
แล้วเราก็ต้องทำอะไร คน
ก้นก้น
You can probably add more wasabi,
ก้น เย้
อื
I think, ใส่ใส่ wasabi.
ม โอ้ ขั้นตอนมีแค่นี้เลยเหรอคะ
ใช่แล้วมันอร่อยมาก
ง่ายมาก
กับแบบว่าซีฟู้ดค่ะ
อ่ามีอีกอย่างหนึ่งที่คนฝรั่งคนอเมริกันเขานิยม จิ้ม ไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะพี่ฝ้าย
อะไรล่ะคะ
นี่ค่ะ น้องบีเขาทำอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรซอสนะ
อ๋อ
Cocktail sauce.
cocktail sauce
เคยลอง
อ่า กับเนย
เนย
butter
ใช่ใช่ใช่
นี่
อ่า เรามีเอา daddy ชี้แล้วนี่
เนยละลาย
ก็สองอย่างก็จิ้มเลยพี่ฝ้าย
ใช่ แต่เคยลองอันนี้คือจืด
จืดไหม
จืดอร่อย
เพราะว่ามันมีวาซาบิ
ใช่
นี่ค่ะ
อ่า ก็คือบีเขาจะชอบมากเขาจะเขาจะกินกับ cocktail sauce แล้วก็เนย
ใช่
แต่ถ้า แต่ถ้าจะ
คนไทย
เนยอ่ะ แต่ของเราอะส่วนใหญ่จะกินซีฟู้ด
อ่า อ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม
ใช่
เนยก็ดีค่ะ
อ่า
แต่เนยมันก็จะเลี่ยนหน่อย
เนยเป็นแบบว่า American style เลย
เออ American style ใช่ใช่
ถ้าจิ้มเนยบ่อยๆขุนไม่ได้ขนาดนี้ดูแล้วน่าจะใหญ่กว่านี้นะ
จิ้มจิ้มซีฟู้ดนะคะ
จะอย่างนี้
อย่างนี้
อันนี้จิ้มเนย
จิ้มจิ้มเนย
จิ้มเนยไง
เนยใส่ในไมโครเวฟ
เนยอ่ะใส่ไมโครเวฟ ง่ายๆเลยทุกคน
เย
อ่า
้
อืม
ใครเบื่อใครเบื่อแบบพวกกุ้งย่าง
สกายชอบ
กุ้งนึ่งธรรมดา
อืม
ลองกุ้งนี้
ลองแบบนี้อร่อยมาก
อร่อยเด็ด
ใช่ไหมเออ
เพื่อนๆต้องลองค่ะ
ใช่ไหมอ่า
ใช่
อ่ะ ไปดูกันหน่อยไหมว่าหน้าตาตอนนี้สุกไปถึงไหนแล้ว
โอเค
โอ้
อู้
แดงแล้วนะคะ จากเมื่อกี้ขาวๆนะ โอ้กลิ่นก็หอมนะพี่บี
อื
อืมทำก็ง่ายนะพี่บี
ม
หนูทำให้เพื่อนกินได้สบายมากเลย
ใช่
แต่ต้องดูดีๆนะทุกคนให้มันสุกดีๆหน่อย
หอม อร่อย
จริงๆ พี่บีขอมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ นี่เพิ่งจะว่างได้กินกันนะทุกคนอืมน้ำลายไหลเลย
จริงๆ หนูขอตอนนี้หนูเอ่อสอบสอบเสร็จ
สอบเสร็จ แต่ว่ายุ่งก็เลย
แต่ว่าตอนนี้สามอาทิตย์แล้วค่ะ
จะได้กิน
ยังไม่ได้เลย
แต่ยังไม่ได้ปิดเทอมเอ้ยยังไม่ได้เปิดเทอม ถือว่ายังทันนะคะ
ยังทันค่ะ
โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเอากุ้งที่สุกนะคะ ใส่จานแล้วค่ะ มาเลยอู้น่าทานมาก ว้าว ดูควันค่ะพี่บีกลิ่นหอม
อื
เตะจมูกเลยใช่ไหม
ม
จะบอกว่าถ้วยเดียวก็หมดแล้วสกายเลอร์อะใช่ไหมพี่ใบ
คะ
สกายเลอร์กินคนเดียวก็หมดแล้วถ้วยเนี้ย
หมดแล้ว แล้วคุณถามว่าสองโลบอกว่า
สองโลก่อนเพราะวันนี้เรามีเมนูหมูกระทะด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากเอ่อกุ้ง กุ้งนี้นะคะหืมควันดูควันค่ะ
อู้
โอ้ขั้นตอนต่อไปค่ะ
ว้า
เราก็เท
ว
ผงโอนเวนะคะ
Old
ลงไปอีกรอบนึง
E. Okay, Bree, take this to the table.
เอ๊เดี๋ยวเราไปตั้งที่โต๊ะกันนะคะ นี่นะคะ เราก็พร้อมที่จะกินแล้
เย
ว้ โหยตื่นเต้นมากคนอยากกินมาหลายอาทิตย์ เขาบอกว่าเขาอยากกินมาตั้งสามอาทิตย์แล้ว
ใช่
มาแล้วค่ะ
เรามีแขกรับเชิญจากช่อง
เอวาชิคเก้นขับค่ะ
อีกรอบหนึ่งค่ะ
เอวาชิคเก้นขับค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งค่ะ
เอวาชิคเก้นขับค่ะ
เอวาชิคเก้นขับ ใช่ไหม ล้อเล่น
เอวาเอวา
เวลาเอวาเข้าครัว
เอวา Secret Club นะคะ อ่ามานั่งกินเลยค่ะ
ไปเลยไปเลย
อ่า เดี๋ยวพี่บีจะสอนเอวาว่ากินยังไงนะคะ เอวานั่งลงเลย
เอวาหันมา เอวาหันมา พี่ขิด
อ่า นั่งลงเลยนะคะ
อย่างแรกเอวาต้องหยิบ
ปิดครับเป็ก
หยิบก่อน
อ่า เลือกกุ้งเลยค่ะ เลือกกุ้งเลย ตัวไหนก็ได้ลูก อ่ะ หยิบเลยค่ะ โอเค ทีนี้เอาวางบนจาน
ฝากไว้ก่อน
อ่า เสร็จปุ๊บ แกะค่ะ เอาหัวออก เอวานั่งเลย อ่าเออพี่สกายเริ่มไปก่อนเพื่อนแล้ว <laughs> แกะเลยลูก แกะ แกะหัว พี่สกายเลอร์เอาดึงหัวออกให้น้องหน่อย น้องไม่เคยลูก เออ อ่ะ แล้วไงต่อคะพี่บี ให้มันเหลือแต่
จิ้ม
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอช้านิดนึง
อ๋ออ๋อเดี๋ยวหนูเปิดอันใหม่
ให้มันเหลือแต่ตัว แล้วก็มาจิ้มกับนี่เลยอู้นี่มีมีมีเนยด้วยนะคะ เห็นไหม
กินขาด้วยได้
นี่ อะไรนะลูก
ขากุ้ง
อ๋ออย่าเอาเนยพี่พี่ฝ้ายมาเรามีอีกปะหรือใส่ถ้วยเล็กให้น้องก็ได้
โอเค ทำไมคะ อย่างแรก เอา
อืม
อย่างแรกเอาหัวออก
ใช่แล้ว
อย่างนี้ค่ะเอวา
ฮะ
หัวออกอ๋อ
อืม
ต่อไป
ต่อไป
เอา อ่า ตัวตรงนี้
เอาเอาเอาเปลือกมันออก
ใช่
เอาเปลือกมันออก สกายเริ่มไม่พูดไม่จา
แต่ว่าอะไร
ไปก่อนเพื่อนแล้ว
แล้วคือแบบว่าสกายเลอร์กินแป๊บเดียวคือแบบกองอย่างเงี้ย
ไปก่อนเพื่อนแล้ว อ่ะเราเอาเปลือกออกแล้วเราก็จิ้มนะคะ มันมีจิ้มสองอย่างมี อะไรนะลูกแม่จำไม่ได้อีกแล้ว
อืม มี cocktail sauce
cocktail sauce กับเนยนะคะ อ๋อหนูจะเอาเนยใช่ไหมคะ
เอาอะไรคะ
โอเค
แป๊บนึงค่ะ พี่บีขอกินก่อน
เดี๋ยวไปเอาถ้วยให้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ฝ้ายไปเอาถ้วยให้นะคะเอาเดี๋ยวเรานะคะ สอนกงด้วย
อ่ามีการสอนผมแล้วอ่ะกินเลยงั้นอ่ะ
อืม
ได้กงก็แกะหัว
อ่า
แกะเปลือกออกนะคะ ก็จิ้มเลยกง
จิ้ม
มีมีซอสเนยกับโอ้กงจะถนัดอ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าโอเค
แล้วก็น้ำจิ้มด้วย
โอ้น่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะให้ทุกคนนะคะไป enjoy eating
อยากกินแอบ
อยากกินอีกเหรอคะโอเค
แกะ
เอวาหยิบเลย
แกะ แกะเลยลูกหยิบเลยค่ะ
เอวาแกะเป็นไหมคะ
อืม
เดี๋ยวพี่บีสอน
อ่า เดี๋ยวพี่จะสอนนะคะ ก็คนนี้ที่ไม่พูดไม่จานะคะ ก็คือสกายเลอร์
ปกติน้องเนี่ยบลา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 เออบลาบลาบลา
ตอนนี้ไม่พูดไม่จาเลยนะ
เออเร็วๆฉันชอบรถบลาบลาบลา
มันอร่อย
เผ็ดใช่ไหมลูก
โอ้
พี่ฝ้ายเผ็ด น่าจะมีเขาเขาน่าจะโดนผงโอเบเยอะไปนิดนึงอ่ะพี่ฝ้ายใช่
อืม ตรงตรงข้างบนแบบว่าจะ
ใช่ข้างบนมันจะมีเห็นไหมมีผงโอเบมันจะมันจะเผ็ดนิดนึงนะทุกคนอืม
ต้องเอาเนื้อเนื้อให้เขา
ใช่ใช่โอเคนะคะ เมื่อกี้ก็เป็นออเดิร์ฟเฉยๆ เป็นอาหารว่าง
อ่าของทานเล่น
เป็นแบบออ เป็นเป็นพูดผิดเป็น appetizer ใช่ไหมตอนนี้เป็นอาหารจริงแล้วค่ะ นั่นก็คือ
หมูกระทะ
หมูกระทะมันเป็นอาหารจริงของเรากับหม่าล่าใช่ไหม
จริงเห
ใช่
อันนี้อะไรคะ
รอคะ
ไข่หมึกค่ะไข่หมึก
ไข่หมึก โอ้โห
เมื่อกี้แค่ appetizer เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เออ
ทำไมคะ
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วเหรอคะ
กินอีกไม่ได้แล้วโอ้
แต่แม่ยังไม่อิ่มเลย ดูคนไม่อิ่มอยู่ตรงนี้ต้องเยอะ
ใช
เพราะว่ากินกุ้งไปตัวสองตัว
่
รู้ไหมใครกินหมด
ไม่ทัน ไม่ทันสกายสกาย
สกายเลอร์
สกายเลอร์กินหมดนะคะ
เลอร์ ใช่ แล้วคือ
นี่นะคะโหยน่าทานมาก โหพี่ฝัน พี่ฝันนะคะก็จะเป็นเอ่อ
มือย่าง
มือย่าง
นี่ค่ะ
มือย่างของครอบครัว
เด็กกี้พร้อมกันไกลพร้อมค่ะ
ใช่
ปุ๊บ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 
อุปกรณ์พร้อมอ่าปกติเคยรับจ็อบอยู่ที่เกาหลีค่ะ
ถูก ใช่
เคยไปรับจ็อบอยู่ที่เกาหลีค่ะเพิ่งกลับมาค่ะ
ใช่เพิ่งกลับมานะ
เพิ่งกลับมาค่ะ
นี่ น่าทานมากทุกคน
ผมหน้าว่าแล้วหน้าทำไมเหมือนเกาหลีจัง
กงแซวเก่ง
ส่งแซว
โอเค เดี๋ยวเราจะขอตัวทุกคนนะคะ ไปทานหมูกระทะกันก่อนนะคะ โอเคสำหรับตอนนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามช่อง
Brianna's Secret ค่ะ
บ๊ายบาย
ชิคๆด้วยนะ
ชิคชิค Channel เอ๊ะเอวาที่คิดขับไปไหน
ไปนอน
นอนดูอะไรอยู่ตรงนู้นนะคะ
ดูทีวี
โอเค
เจ้าของช่องไปไหนวะเอวา
เจ้าของช่องไปแล้ว บ๊ายบาย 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 อุ้ยนี่ทุกคนเชื่อว่าดูเสร็จทุกคนต้องไปหากินแน่เลย
หมาล่านะคะนี่
น่ากินมากเอาพี่ไฟให้ให้เขาดูสักหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าไม่กินจริง อ่ะอ่ะสักนิด
อ่าเหรอ
โชว์โชว์โชว์
นึง กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย
โชว์นะคะ นี่นะคะ
เออนี่
กินโชว์นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นหม่าล่านะคะสูตร
เราเอาหมูกระทะด้วยนะ หมูกระทะด้วยนะอ่ะเอามาล่าก่อนมาล่าก่อน
อันนี้เป็นสูตร สูตรแบบรดน้ำก่อน
อืม อือหือ
สุกยังสักชิ้นก็ยังดี
จะบอกว่าเราไปขอซื้อ
ทดลองก่อน
อะไรนะ ไอ
ของหมาไอของตีน้อย
ของตีน้อยอ่ะ เออไอซุปเนี่ยค่ะ ซุปหม่าล่า
ใช่
เพราะมันอร่อย
ใช่
คือจริง ๆ แล้วมันมันมีสูตรของเราอยู่
อืม
หมาล่าของเราอะ
ใช่มันหมด
แต่ของติหมด
เออใช่
ต้องบินไปที่จีนเดี๋ยว
ใช่ใช่
เราบินก่อนนะ
อันนั้นกินแล้วชาจริง
จริง
ลิ้นชา
ไปเอาเครื่องเทศใช่ไหมคะ
เพราะว่า ใช่เราไปเอาเครื่องเทศเขา
อืม ใช่โอ
มาผลิตเอง
โอเคเดี๋ยวกินให้ดูอีกรอบหนึ่ง
นี่นะคะหมาล่าค่ะ
มีค่ะ
มันร้อนไงก็เลยลีลา
เดี๋ยวให้ daddy กินหมูกระทะให้ดู อือหือแซ่บบ่
เด็ก
เด็ด อ่ะ daddy
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่สุก
ยังไม่สุด
โอเค ไปจริงแล้วค่ะ
โอเค bye bye
บ๊ายบาย อุ๊ย.